ขอน้อมกราบสวัสดีท่านอาจารย์พระครูโสภณ ปริยกิจ ผู้สอนในรายวิชาเทศกาลและพิธีกรรม กับผมพระสุกฤต เชียงราย ชั้นคณะมนุษยศาสตร์ ชั้นปีที่ 1 ครับ
ผมพระธรรมตระ คณะมนุษยศาสตร์ปี 1 ครับผม
ผมพระอัจฉระ คณะมนุษยศาสตร์ปีที่ 1 ครับผม
สวัสดีครับ ผมชื่อสามเณรสมชาย สิงหมณี คณะสังคมศาสตร์ชั้นปีที่ 1 ครับผม
ผมชื่อพระอินทิวระ คณะมนุษยศาสตร์ปีที่ 1 ครับผม
ผมชื่อสามเณรแดง ลุงตา คณะมนุษยศาสตร์ชั้นปีที่ 1 ครับผม
ขอกราบ <coughs> นมัสการพระอาจารย์พระครูโสภณ ปริยัติกิจ อาจารย์ประจำวิชาเทศกาลและพิธีกรรมแบบล้านนา กับผมพระธรรมตระ <coughs> นิสิตปี 1 คณะมนุษยศาสตร์ กับผมจะมาอธิบายหรือว่าบอกความเป็นมาของพิธีกรรมสืบชะตาแบบล้านนาว่าเป็นมาอย่างไร ต้นเหตุเกิดมาจากใคร ทำไมถึงมีความสำคัญต่อชาวล้านนา และมีความเกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนาอย่างไร คือ <coughs> ความเป็นมาของพิธีกรรมสืบชะตาแบบล้านนา มีความเป็นมาจากสมัยพุทธกาล มีอยู่สมัยหนึ่ง ลูกศิษย์ของพระสารีบุตร ซึ่งเป็นอัครสาวกของพระพุทธเจ้าเบื้องขวา สามเณรรูปนั้นชื่อว่าติสสะเข้ามาบวชเพียงวันเดียว แต่ว่าพระสารีบุตรได้ทำนายทายทักไว้ว่า ต่อไปข้างหน้าอายุของสามเณรนี้จะอยู่ไม่ยืนยาว เพราะดูชะตาของชีวิตเณรแล้วอีก 7 วันข้างหน้า จะเกิดมรณภาพหรือว่าตาย เพราะว่าสามเณรนี้ชะตาขาด พอสามเณรนั้นได้รู้ความจริงจากพระสารีบุตรหรือว่าพระอาจารย์แล้ว สามเณรนั้นจึงมีความโศกเศร้า และกราบลาพระสารีบุตร เพื่อไปบอกกล่าวหรือว่าอำลาพ่อแม่หรือญาติโยมที่บ้านเกิดของท่าน ในเมื่อ <coughs> ครั้งเมื่อท่านลาพระอาจารย์หรือว่าพระสารีบุตรแล้ว ท่านก็เดินทางกลับบ้าน ในระหว่างทางที่ท่านเดินทางกลับบ้านนั้น สายตาของท่านก็เหลือบไปเห็นปลาตัวหนึ่งในหนองน้ำที่กำลังเหือดแห้ง แล้วเห็นปลาตัวนั้นกำลังดิ้นรนทรมานอยู่ ท่านจึงมีความ <coughs> เมตตาหรือว่าจิตสงสารที่อยากจะช่วยปลาตัวนั้นหลุดพ้นจาก <coughs> ความตาย สามเณรรูปนั้นจึงลงไปจับปลาตัวนั้น แล้วไปปล่อยที่ในแม่น้ำ แล้วต่อมาในระหว่างทางที่เดินทางกลับบ้าน สามเณรรูปนั้นก็ไปเห็นสัตว์ที่ติดบ่วงของนายพรานอีก สามเณรนั้นก็จึงมีความคิดสงสารหรือว่าจิตเมตตาต่อสัตว์นั้นอีก สามเณรนั้นก็จึงไปปล่อยสัตว์ที่ติดบ่วงของนายพราน พอปล่อยสัตว์เสร็จ สามเณรนั้นก็มีจิตที่เอิบอิ่มด้วยความสุขหรือว่าจิตเมตตาที่กระทำต่อสัตว์นั้น พอสามเณรกลับไปถึงบ้าน ก็บอกแจ้งข่าวที่พระอาจารย์หรือว่าพระสารีบุตรบอกแก่สามเณรว่า ภายใน 7 วันข้างหน้า สามเณร <coughs> จะมรณภาพหรือว่าจะตาย พอญาติโยมหรือว่าพ่อแม่ได้ทราบเหตุ จึงพากันโศกเศร้าและร้องไห้ แล้วหาวิธีเพื่อจะประคองหรือว่าช่วยชีวิตเณรไม่ให้ตายหรือว่าไม่ให้มรณภาพ อยู่มา 7 วัน สามเณรก็ไม่มรณภาพหรือว่าตาย 2 อาทิตย์ 3 อาทิตย์ก็แล้ว จึงทำให้สามเณรเกิดความสงสัย แล้วพ่อแม่หรือว่าญาติพี่น้องเกิดความสงสัยว่าเป็นเพราะอะไร ทำไมถึงสามเณรไม่ตาย สามเณรก็มาหวนคิดถึงเรื่องตอนที่ท่านเดินทางกลับบ้าน ที่ท่านปล่อยปลาแล้วก็ปล่อยสัตว์ สามเณรเกิดความสงสัยแล้วก็คิดว่าอาจจะเป็นอานิสงส์ที่ข้าได้ปล่อยสัตว์และปล่อยปลาสองตัวนั้น รอดจากความตาย แล้วเป็นอิสระใช้ชีวิตอย่างมีความสุข พอสามเณรไม่ตาย จึงลาพ่อแม่และญาติพี่น้องกลับไปสำนักของพระสารีบุตร หรือว่าพระอาจารย์ของสามเณรติสสะ ไปบอกแจ้งแก่ข่าว เรื่องที่สามเณรไม่ตาย พอพระสารีบุตรได้ทราบเหตุ พระสารีบุตรก็จึงมีความยินดีปิติที่สามเณร <coughs> ไม่ตาย เหตุนี้จึงมีความเกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนา และมีความเกี่ยวข้อง <coughs> มีความเชื่อถือหรือว่ามีความนับถือแบบล้านนา ก็เพราะว่าเวลาการสืบชะตาหรือว่าการสะเดาะเคราะห์ การปล่อยปลาหรือว่าปล่อยนก ปล่อยเต่า ปล่อยอะไรนี้ มันจะทำให้ชีวิตเรายืนยาวและไม่อายุสั้น ก็ประมาณนี้แหละครับ
พิธีสืบชะตาแบ่งเป็นสามประเภทคือ 1. สืบชะตาคน นิยมทำขึ้นเมื่อขึ้นบ้านใหม่ หรือได้รับยศตำแหน่งใหม่ แล้วก็ทำเนื่องจากอาการป่วยหนัก หายจากอาการป่วย ก็จะนิยมกันมาสืบชะตาที่วัด หรือนิมนต์พระไปที่บ้าน เช่น ครบรอบอายุ 24 ปีบ้าง 60 ปีบ้าง หรือ 72 ปีบ้าง นิยมกันทำตามอายุที่เป็นสิริมงคลตามโบราณโวหารที่กำหนดไว้ 2. พิธีสืบชะตาหมู่บ้าน นิยมทำกันเป็นในหมู่บ้าน คือในหมู่บ้านมีความเดือดร้อนจากอาเพศหรือสิ่งต่างๆ ที่เกิดขึ้นในหมู่บ้านที่ไม่อาจทราบสาเหตุได้ ทั้งคนตายติดต่อกันไม่ทราบสาเหตุ หรือสิ่งต่างๆ ที่เกิดขึ้นไม่สามารถรับรู้ได้ว่าเกิดขึ้นจากอะไร ก็จะนิยมสืบชะตาหมู่บ้านให้เกิดความเป็นสิริมงคลแก่หมู่บ้าน 3. การสืบชะตาเมือง หรือพิธีการสืบชะตาเมืองนั้น นิยมทำกันเกิดจากอิทธิพลของดาวเคราะห์ตามโหราศาสตร์ ทำให้บ้านเมืองวุ่นวาย เกิดจากการจลาจล และโรคภัยไข้เจ็บต่างๆ ที่เราไม่สามารถแก้ไขปัญหาด้วยคนเดียวได้ ก็จะนิยมสืบชะตาเมืองกัน ทั้งทำให้บ้านเมืองนั้นมีอายุยืนยาวและปราศจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆ พิธีกรรมสืบชะตานี้เกิดขึ้นมาตั้งแต่สมัยพุทธกาลถึงปัจจุบันก็ยังได้รับความนิยมและสืบเนื่องกันมาตลอดอย่างยาวนาน ทั้งรักษาประเพณีวัฒนธรรมยังคงทนและสืบต่อกันมาจนถึงปัจจุบัน
ขั้นตอนในพิธีการแบ่งเป็นอยู่ 11 หัวข้อนะครับ ข้อที่ 1 ตั้งเครื่องสืบชะตา จัดโต๊ะหมู่บูชา ตั้งอาสนะสงฆ์เก้าที่ ข้อที่ 2 เจ้าชะตาจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย สรุปได้ความว่าธูปสามดอกที่จุดบูชานั้น หมายถึงพระพุทธคุณทั้งสามประการคือ 1. พระปัญญาคุณ ปัญญารู้แจ้งเห็นจริงด้วยพระองค์เองโดยไม่มีใครสอน 2. พระบริสุทธิคุณ ความบริสุทธิ์หมดจดสิ้นจากราคะ โทสะ และโมหะ ข้อที่ 3 พระมหากรุณาธิคุณ มีเมตตาสั่งสอนผู้อื่นให้รู้แจ้งตามความเป็นจริง ส่วนเทียนสองเล่มหมายถึงจุดเพื่อบูชาคุณของศีลและธรรม ซึ่งเป็นคำสอนของพระศาสดาที่พระองค์ทรงค้นพบ ด้วยปัญญาของพระองค์เอง เทียนเล่มซ้ายมือผู้จุดหมายถึงพระวินัย พระวินัยคือศีลทั้งหมด เทียนเล่มขวามือผู้จุดหมายถึงพระธรรมที่พระองค์ทรงค้นพบแล้ว ทรงสั่งสอนหมู่สัตว์และเทวดาให้มีจิตใจอ่อนโยน และประเคนบาตรน้ำมนต์ให้พระสงฆ์ ประเคนขันสืบชะตาด้ายสายสิญจน์ ประเคนขันอาราธนาศีล แล้วกลับไปนั่งที่อยู่เดิม ข้อที่ 3 อาจารย์ผู้นำในการประกอบพิธีนำกล่าวบูชาพระรัตนตรัย เปรียบได้กับแก้วสามประการ คือพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ ข้อที่ 4 อาจารย์กล่าวอาราธนาศีล ประธานสงฆ์ให้ศีลแก่บรรดาคณะศรัทธาญาติโยมที่มาร่วมในการพิธีสืบชะตา ข้อที่ 5 อาจารย์อาราธนาธรรม พระสงฆ์เทศนาธรรมสืบชะตาหนึ่งผูก ข้อที่ 6 อาจารย์อาราธนาพระปริตร พระสงฆ์องค์ที่ 3 กล่าวสัคเคชุมนุมเทวดา คณะสงฆ์เจริญพุทธมนต์ ข้อที่ 7 อาจารย์อาสมาธรรม และครูทานขอขมา ข้อที่ 8 ประธานสงฆ์มอบเครื่องสืบชะตา ให้แก่เจ้าชะตาและคณะ ข้อที่ 8 ประธานสงฆ์ประพรมพระน้ำมนต์ พระสงฆ์เจริญชัยมงคลคาถา ข้อที่ 10 เจ้าชะตาและคณะถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแก่พระสงฆ์ พระสงฆ์อนุโมทนาพร ข้อที่ 11 อาจารย์นำกราบพระบูชาพระรัตนตรัย เจ้าชะตาถวายภัตตาหารและไทยธรรมเป็นอันเสร็จพิธีนะครับ ขั้นตอนต่อไปขอนิมนต์ท่านสุกิจนำเสนอต่อไปนะครับ
การเทศน์ธรรมสืบชะตาทั้งเก้าผูก พระสงฆ์จะเทศน์พร้อมกันรูปละหนึ่งผูก ส่วนเครื่องประกอบพิธีสืบชะตาบ้านกับชะตาเมืองนั้น เครื่องสืบชะตาจะเพิ่มขึ้นเป็นเครื่อง 1,000 และจะมีการโยงสายสิญจน์จากสถานที่หรือบ้านต่างๆ ที่เราประกอบสถานที่ประกอบพิธีต่างๆ นะครับ ก็จะมีการโยงสายสิญจน์จากวัดไปถึงหมู่บ้านในต่างๆ ครับ หนึ่งผืนจะมีการโยงสายสิญจน์จากวัดหรือสถานที่ประกอบพิธี ผ่านไปยังบ้านแต่ละหลัง ครบทั้งหมู่บ้านและทุกครอบครัว ก็จะเตรียมน้ำมนต์ น้ำส้มป่อย น้ำอบ น้ำหอม สาย และทรายมาร่วมพิธี เสร็จแล้วจะนำกลับไปโปรยที่บ้านเรือนของตน และรอบบ้านของตนเพื่อให้เกิดสิริมงคลแก่ในบ้านและแก่ตนครับ
ผมจะมาอธิบายหัวข้อพิธีกรรมเครื่องสืบชะตาประกอบด้วย หนึ่ง ไม้ค้ำสลี หรือไม้ค้ำศรีมหาโพธิ์ 100 เล่ม สอง หัวสะพานหนึ่งคู่ สาม เบี้ยสามเส้น เส้นหนึ่งใช้ห้อยเบี้ยร้อยเป็นสาย 100 ตัว สี่ ลวดหมาก ลวดพลูสามเส้น เส้นละ 100 ห้า ลวดเมี่ยงสามเส้น เส้นละ 100 หก ลวดเงินสามเส้น เจ็ด ลวดทองสามเส้น แปด ตุงค่าคิงยาวเท่าตัวคนสามตัว เก้า ตุงเล็ก ตุงช่อ 100 ตัว 10 ลวดข้าวตอกสามเส้น เส้นละ 100 11 บอกน้ำ บอกทราย อย่างละหนึ่งกระบอก ข้าวเปลือก ข้าวสาร อย่างละหนึ่งกระบอก 13 ต้นกล้า หนึ่งกระบอก มะพร้าว ต้นอ่อน ต้นกล้วย อย่างละสามต้น กล้วยน้ำว้าดิบหนึ่งเครือ มะพร้าวหนึ่งถะทราย 16 สีสาค่าคิง น้ำมัน สายน้ำมันยาวเท่าตัวหนึ่งสาย 17 เสื่อใหม่หนึ่งผืน 18 หมอนใหม่ หมอนหนึ่งใบ เสื้อผ้าของผู้เข้าร่วมสืบชะตา 20 หม้อใหม่หนึ่งใบ เอ้ย สองใบ หม้อเงินหม้อทองอย่างละใบ ใบไม้ที่เป็นสิริมงคล เช่น ใบเตา ใบขุน ใบขนุน ใบเงิน ใบทอง เป็นต้น 22 เทียนขี้ผึ้งแท้หนัก 1 บาท หนึ่งแท่ง 23 ด้ายสายสิญจน์หนึ่งม้วน 24 บาตรสำหรับใส่น้ำพระพุทธมนต์หนึ่งใบ ปลาสำหรับการปล่อยจำนวนเท่าอายุเจ้าของชาตา 26 นก ปู หรือหอยสำหรับการปล่อย อุปกรณ์ดังกล่าวนี้ให้จัดกระโจมสามขา กว้างเท่าที่เจ้าของชาตาจะเข้าไปนั่งในนั้นได้ โดยใช้ด้ายสายสิญจน์โยงจากศีรษะไปสู่กระโจม และดึงไปหาน้ำพระพุทธมนต์หน้าพระพุทธรูป พระสงฆ์จะถือด้ายสายสิญจน์ขณะสวดมนต์ และจะใช้ผูกมือเจ้าของชะตาอีกด้วย ได้แก่ ขันตั้งสืบชะตา ประกอบด้วยเทียนเล่มเล็กแปดคู่ เล่ม 1 บาทหนึ่งคู่ เทียนเล่มเฟืองหนึ่งคู่ ข้าวตอกดอกไม้ หมากพลู เบี้ยพันสาม กล้วย เครือ มะพร้าว ข้าว บอกข้าว บอกเงิน บอกข้าวสาร หม้อน้ำ หม้อดิน ขันขอศีลประกอบด้วย เทียนเล่มเล็กสี่คู่ ข้าวตอกดอกไม้ใส่พาน ขันคารวะเครื่องชาตา ประกอบด้วยเทียนเล่มเล็กหนัก 2 สลึง สี่คู่ เทียนสืบชะตาสามเล่ม สามเทียนขนาด 100 เล่ม ประทีป 100 อัน และตาเหลียวตาเขียวหนึ่งอัน ขั้นตอนในการประกอบพิธีสืบชะตา พิธีคือ หนึ่ง พระสงฆ์จำนวนเก้ารูป สอง อาจารย์ฝ่ายคฤหัสถ์ สาม ผู้เข้าร่วมพิธีสืบชะตา การสืบชะตาคนและคฤหัสถ์
การสืบชะตาเป็นพิธีกรรมที่มุ่งสอนคนให้ไม่ให้ดำรงอยู่ในความประมาทนะครับ พยายามรักษาความดี ไม่หลงระเริงในอำนาจวาสนา และเมื่อเกิดปัญหาใดๆ เมื่อมีปัญหาใดๆ เกิดขึ้น ถ้ามีสติพิจารณาย่อมจะมีหนทางแก้ปัญหานั้นๆ ความสำคัญของการสืบชะตานะครับ หรือเรียกว่าการต่ออายุ หมายถึงพิธีกรรมที่จัดทำขึ้นเพื่อต้องการให้เป็นมงคลนะครับ มีชีวิตอยู่อย่างสุขสบาย ปราศจากโรคภัยทั้งหลาย ทำให้มีความเจริญรุ่งเรืองสืบไป และมันเป็นพิธีกรรมที่เป็นมงคลอย่างหนึ่งที่ชาวล้านนาไทยนิยมทำในโอกาสต่างๆ นะครับ อดีตจนถึงปัจจุบัน เช่นเนื่องในวันเกิดนะครับ วันได้รับยศศักดิ์ตำแหน่ง วันขึ้นบ้านใหม่ อย่างนี้เป็นต้นนะครับ และในกรณีที่เจ็บป่วย ถูกทายทักว่าชะตาไม่ดี ชะตาขาด ควรจะทำพิธีสะเดาะเคราะห์ และสืบชะตาต่ออายุ จะทำให้คลาดแคล้วจากโรคภัยและอยู่ด้วยความสวัสดีสืบไปนี้ครับผม